35gag วันนี้จะพาไปชมหนึ่งในกีฬาที่มีแฟนคลับทั่วโลกทั้งในสนามและหน้าจอทีวี บาสเกตบอลเป็นกีฬาที่ทุกคนสามารถเข้าถึงและสนุกไปกับกีฬานี้ได้ โดยไม่ต้องมีอุปกรณ์ราคาแพง ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นที่นิยมเล่นหลังเลิกเรียน ผู้ใหญ่ก็เล่นเพื่อออกกำลังกาย นอกจากเป็นการออกกำลังกายที่ทำให้มีสุขภาพที่ดีแล้ว ยังได้มิตรภาพเพิ่มอีกด้วย นี่แหละเสน่ห์ของการเล่นกีฬา แต่ถ้าอยากได้ความสนุกแบบเร็วขึ้นต้องนี่เลยบาสเกตบอล 3x3 โดยในปีนี้กีฬานักเรียนแชมป์กีฬา 7HD 2025 จะเริ่มต้นการแข่งขันด้วยบาสเกตบอล 3x3 นักเรียนชายจัดขึ้นเป็นครั้งแรก ทีมละ 3 คนสนามเล็กลง เกมเร็วขึ้น แต่ความมันจัดเต็ม ใครอยากลองชวนเพื่อนๆไปสนามใกล้บ้าน แล้วซ้อมชูตกันได้เลย ติดตามข่าวสารการเปิดรับสมัครและการแข่งขันผ่านทุกช่องทางออนไลน์ของ Ch7HD และ b u g a b o o.tv เตรียมตัวให้พร้อมแล้วเจอกันนะครับ